สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พงศกรพามาออกกำลังกายกันที่สวนสุราษฎร์นะครับ สวน เก้าสิบเก้า ปีสุราษฎร์ ธานีอำเภอพุนพิน นะครับ ใกล้วัดเกาะประทีปครับ ไปกันเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้แค่ใจของเราสดใส
หก เจ็ด แปด
โอ้
หนึ่ง
หน้าตาก็มีความสุข
สอง สาม
โอ้
สี่
แค่เปิดหัวใจให้ลุกโอ้
ห้า หก เจ็ด
ทุกวันก็จะสนุก
แปด
ยกหนึ่งลุกมาอย่าอู้ยกสอง
หนึ่ง
warm up ฟื้นฟู
สอง
ยกสามคือการออกท่าแขนขาให้ลุกสู้
สาม สี่
มาหนึ่งมาสอง uppercut
ห้า
ศอกซ้ายเข่าขวาเตะตัด
หก
ยืดเส้นหัวใจให้มัน firm มาเพิ่มความลุกสู้ลุกสู้
เจ็ด แปด
ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่า
หนึ่ง สอง
มามาทำชีวิตให้ดูดีเปิดหัวใจให้โลกทั้งใบนั้น happy
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง
ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่า
สอง สาม
มาเลยมาอย่าเสียเวลาอยู่เปิดหัวใจให้ลุกลุกเลยลุกขึ้นสู้
สี่ ห้า หก เจ็ แปด
เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
หนึ่ง สอง
ไหวไหวไม่ไหวเธอไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวก็บอกนะเธอไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเธอไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้แค่ใจของเราสดใส
หนึ่ง สอง
โอ้หน้าตาก็มีความสุข
สาม สี่
โอ้แค่เปิดหัวใจให้ลูก
ห้า หก
โอ้ทุกวันก็จะสนุก
เจ็ด แปด
ยกหนึ่งลุกมาอย่าอ้วนยกสอง
หนึ่ง
warm up ฟื้นฟู
สอง
ยกสามคือการออกท่าแขนขาให้ลุกสู้
สาม สี่
มาหนึ่งมาสอง uppercut
ห้า
ศอกซ้ายเข่าขวาเตะตัด
หก
ยืดเส้นหัวใจให้มัน firm มาเพิ่มความลุกสู้ลุกสู้
เจ็ด แปด หนึ่ง
ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่ามามาทำชีวิตให้ดูดีเปิดหัวใจให้โลกทั้งใบนั้น happy
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้
หนึ่ง สอง
ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่ามาเลยมาอย่าเสียเวลาอยู่
สาม สี่ ห้า หก
แบนหัวใจให้ลุกลุกเลยลุกขึ้นสู้
เจ็ด แปด หนึ่ง
เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
สอง
ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเธอไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวก็บอกนะเธอไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเธอไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง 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 สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง
โอ้แค่ใจของเราสดใส
สอง สาม
โอ้หน้าตาก็มีความสุข
สี่ ห้า
โอ้แค่เป Burn หัวใจให้ลุก
หก เจ็ด
โอ้ทุกวันก็จะสนุก
แปด หนึ่ง
ยกหนึ่งลุกมาอย่าอู้
สอง
ยกสอง warm up ฟื้นฟู
สาม
ยกสามคือการออกท่าแขนขาให้ลุกสู้
สี่ ห้า
มาหนึ่งมาสอง uppercut
หก
ศอกซ้ายเข่าขวาเตะตัด
เจ็ด
ยืดเส้นหัวใจให้มัน firm มาเพิ่มความลุกสู้ลุกสู้
แปด หนึ่ง สอง
ลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุกกันดีกว่ามามาทำชีวิตให้ดูดี
สาม สี่ ห้า หก
burn หัวใจให้โลกทั้งใบนั้น happy
เจ็ด แปด หนึ่ง
โอ้
สอง สาม
ลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุกกันดีกว่ามาเลยมาอย่าเสียเวลาอยู่
สี่ ห้า หก เจ็ด
burn หัวใจให้ลุก
แปด
ลุกเลยลุกขึ้นสู้
หนึ่ง สอง
เพื่อชีวิตที่ดีกว่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเธอไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวก็บอกนะเธอไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเธอไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้แค่ใจของเราสดใส
หนึ่ง สอง
โอ้หน้าตาก็มีความสุขอ่ะโอ้แค่ burn หัวใจให้ลุก
สาม สี่ ห้า หก
โอ้ทุกวันก็จะสนุก
เจ็ด แปด
ยกหนึ่งลุกมาอย่าอู้
หนึ่ง
ยกสอง warm up ฟื้นฟู
สอง
ยกสามคือการออกท่าแขนขาให้ลุกสู้
สาม สี่
มาหนึ่งมาสอง uppercut
ห้า
ศอกซ้ายเข่าขวาเตะตัด
หก
ยืดเส้นหัวใจให้มัน firm มาเพิ่มความลุกสู้ลุกสู้ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่ามามาทำชีวิตให้ดูดี
เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่
burn หัวใจให้โลกทั้งใบนั้น happy โอ
ห้า หก เจ็ด แปด
้
หนึ่ง
ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่ามาเลยมาอย่าเสียเวลาอยู่
สอง สาม สี่ ห้า หก
burn หัวใจให้ลุก
เจ็ด
ลุกเลยลุกขึ้นสู้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเธอไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวก็บอกนะเธอไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเธอไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
วันนี้ไปทำบ้านเลย อย่าเก่งจริง เก้าปีนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
วันนี้ได้เลย
ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ห้า หก เจ็ด แปด
แค่ใจของเราสดใส
หนึ่งสอง สาม สี่ห้า
หน้าตาก็มีความสุข
หก เจ็ด แปด
แค่เปิดหัวใจลูก
หนึ่ง สองสาม สี่ห้า
ทุกวันก็จะสนุก
หก เจ็ด
ยกหนึ่งลุกมาอย่าอู้
แปด หนึ่ง
ยกสอง warm up ฟื้นฟู
สองสามสี่ห้า
ยกสามคือการออกท่าแขนขาให้ลุกสู้
หก เจ็ด
มาหนึ่งมาสอง uppercut สองซ้ายเข่าขวาเตะตัด
แปด หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ยืดเส้นหัวใจให้มัน firm มาเพิ่มความลุกสู้ลุกสู้
หก เจ็ด แปด
ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่ามามาทำชีวิตให้ดูดีเปิดหัวใจให้โลกทั้งใบนั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่ง สอง
happy
สาม สี่ ห้า
ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่ามาเลยมาอย่าเสียเวลาอยู่เปิดหัวใจให้ลุกลุกเลยลุกขึ้นสู้
หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่
เพื่อชีวิตที่ดีกว่าไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเธอไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวก็บอกนะเธอไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเธอไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ
ห้ก
แค่ใจของเราสดใส
เจ็ด แปด
หน้าตาก็มีความสุข
หนึ่ง สอง
แค่เปิดหัวใจลูก
สาม สี่
ทุกวันก็จะสนุก
ห้า
ยกหนึ่งลุกมาอย่าอู้ยกสอง
หก
warm up ฟื้นฟูยกสามคือการออกท่าแขนขาให้ลุกสู้มาหนึ่งมาสอง
เจ็ด แปด หนึ่ง
uppercut
สองสามสี่ห้า
สองซ้ายเข่าขวาเตะตัด ยืดเส้นหัวใจให้มัน firm มาเพิ่มความลุกสู้ลุกสู้
หก เจ็ด แปด หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่ามามาทำชีวิตให้ดูดีเปิดหัวใจให้โลกทั้งใบนั้น
หก เจ็ดแปด หนึ่ง สอง สาม
happy
สี่ ห้า หก
ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่ามาเลยมาอย่าเสียเวลาอยู่แบนหัวใจให้ลุกลุกเลยลุกขึ้นสู้
เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
หก เจ็ด
ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวจะไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวก็บอกนะเธอไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวจะไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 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 แปด
โอ้แค่ใจของเราสดใส
หนึ่ง
โอ
สองสามสี่ห้า
้ หน้าตาก็มีความสุข โอ้
หก
แค่เปิดหัวใจให้ลูกโอ้ทุกวันก็จะสนุก
เจ็ด แปด
ยกหนึ่งลุกมาอย่าเพิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยกสอง warm up ฟื้นฟู ยกสามคือการออกท่าแขนขาให้ลุกสู้
หก เจ็ด แปด
มันหนึ่งมาสอง uppercut ศอกซ้ายเข่าขวาเตะตัดยืดเส้นหัวใจให้มัน firm มาเพิ่มความลุกสู้ลุกสู้
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่ามามาทำชีวิตให้ดูดีเปิดหัวใจให้โลกทั้งใบนั้น
หก เจ็ด แปด
happy ลุกขึ้นมาเป็นลุกกันดีกว่ามาเลยมาอย่าเสียเวลาอยู่แบนหัวใจให้ลุกลุกเลยลุกขึ้นสู้ เพื่อชีวิตที่ดีกว่าไหวไม่ไหวไม่ไหวไหว
ครับที่จบลงไปนั้นก็คือพงศกรครับได้ relax ออกกำลังกายตอนเช้าหน้าสวนสาธารณะสุราษฎร์ธานี เก้าสิบเก้า ปี อ่าที่กับวัดเกาะประทีป
นะฮะไปดูเรื่องของม็อบนะฮะม็อบก็ร้อนเหมือนกันนะฮะ
อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ในคอรมอนี่ก็ร้อนเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมอยากได้ข่าวไหนก่อนนะฮะ
วันนี้ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe
อ่าถามเฉยๆนะฮะแต่ว่าตามใจผม
กดติดตาม ให้พงศกรด้วยขอบคุณมากครับ
นะฮะ ไปม็อบก่อนดีกว่า
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เพราะม็อบมันจะร้อนกว่านะฮะว่าเพราะว่าตอนนี้